โอ้อยจริงพาดอีกแล้วพี่น้องต้นไม้ก็นีพี่นออ้องด้วยัะเบอร์นี่พูดน่อยโมเฮนในต้นไม้นี่น่ะบางใบไม,นม,มน้นี่บมเฮนนี่ตกแกงอยู่นี่ตกแกงอยู่นี่สบายดีพอแห่พี่น้อง พอเบาจบอีกเส้นเคยเด้อพ่อแม่พี่น้องไปต่อกใบปอีกแล้ววันนี้นะพี่น้องนี่พแม่กบปลาเคียะวันนี้ยังเม่มพี่น้องอาจจะอยู่แถวนี้แหละพี่น้องนีไกบปลาเนี่ยนะ ถ้าอยู่หาก,กินคือเก่กาพี่น้อยฝากกดไ์ก็ติดตามม่ได้กับผมยพี่น้องเต็มเลยพี่น้องแค่เห็ดเนี่ยไกลปลาเลยข้อันนี้ก็มี Oh que มันได้ยินใครว่าได้ยินแม่แก่ปาก,กตากขมพน้อมมันได้ยินเสียงอะี่น้อง มันรหลนไปแล้วพุ่นพี่หนอเสียดายเสียดายนมันมาหดอันนี้เลยพี่หนอ Ừ. tóc cây nhẹ mới nhẹ cái nào một thứ có đèn bay phun này phía nào sẽ đại phía nào phun mà dục phun nha สิตาไฮเทะเทอพี่น้องนี่มันอยู่ทางนี้มาพี่น้องมันอยู่พุ่นมาทางนี้มันมาทางนี้ เด่นไปน้องพุ่นพี่น้องอ๋อจะโตมันนี่แลหละพี่น้อยในวัยเคล็ดนี่มันก็เคลียรอย่างเม่์ได้พี่น้องเอาจะโตมันนี่โตู่พุน่นนล้วพักพุ่นยิงบดถึกพี่น้องแต่นจะมาโตมันนี่พี่น้องอจะซุ่มหนังมันนี่พี่น้อ นั่งสมปลายานี่ยไปน่อย อ,อยิงพาดอีกแล้วพี่น้องอตุ๊กไก่มันอยู่นี่พี่น,อน้อยมันยิงพาดอีกแล้วไนงะตุ๊กแกอยู่นี่ยิงไปเถืกต้ในไใม้ก็มีพี่น,อนอ้องดูวยเบื้องนี้พุ่นบ่เห็นในต้นไม้นี่น,นะบังใบไม้เนี่ยโมเห็น ตุ๊กแกอนีอยู่นี่ตกแกนะีนี่าดสอตัวอะไรนี่นะพี่น้องคิงนบินไปทางพุ่นเลยพี่น้องยอมยอมยอมมยอมบมานอนี่นะพี่น้องพุ่อยู่พุ่นนี่ không mẹ con môn mẹ này mẹ nè tớp ok nè tụi bay mẹ tuyên nhiên nè tụi bay mẹ tớp bay mẹ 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 mày mẹ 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 ปลาสองเตียมแล้วมือน,นี้นะพี่น้องโอ้ยมือน,นี้คึ้นฟ้าคึ้นฝนบมดมือมือน,นี้นะพี่น้องโบเห็นแดดเลยตอวไก,ก่กว่าเนามันมายักมานะ้านะเจ็บปลาขึ้มฟ้าคึ้นฝนอยเงี้ยแต่ว่ามันมาสองตัวยิงบทบทถึกทังสองพี่น้องอืมตึ้นแม่ดันนี่นะ ต้นไม้นี่มันอาจัดทึด่งมาโน้ตพี่น้งองได้แล้วมันนี่นะพี่น้องวาดมือมแล้วเด้พี่น้องเนี่ยเขียงใ่พี่น้องตอนนี้เต็มเลยมันอยู่ข็นนี่นะพี่น้อง เราขึ้นมาทางนี้เอาได้โตแค่นี่นะพี่น้องเดี๋ยวนี้มันจะมันบอมมาอะไรมันจะคำจะมืดแล้วพี่น้องสี่โมงแล้วพี่น้องสี่โมงแรงแล้วตอนบมอมมาอะไรได้ไก่ปลาตนีมันอยู่กัน น้ำยหอดมงเมืออะไร่แม่ก้อนไปหนอเอน้มเงอมันเคียดให้พุ่น่ะขนะก่อนไปหนอจะไปวันนี้นะนอสองตัวอย่างแคนเ้่ทึงมึง ออกไปตัวแล้วออลวัดมาล่ะพี่น้องเพิ่งอยู่นี่เต็มตั้งแต่ปีกายปีนี้มันก็ยังอยู่พี่น้อยไหมปุ้นเมื่อแม่ผพใหญ่เพิ่งอ่ะอ๋ออยู่ตั้งแต่ปีกายคนนี้มำไม คำใหญ่งงพี่น้งอ,อ,นองพ่อหนังวานมันยังม่งมีพี่น้งองม่มีเพื่ได้ไปอ้อมันไหนยานยันตายพี่น้อง จบคลิปสั้นนี้ได้พอมั้พี่น้องจะเมื่อก่อนมือนี้ทรบะมาบ่มาร์แล้วเมื่อนี้พี่น้องพาดแล้วมื่อนี้นะไก่มาแต่นบัตรไเกยพี่น้องพาดมื่อนี้บ่มาร์แล้วมื่อนี้จบคลิปสั้นนี้แหละเจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย